เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหลด โหลดนาน
เฮ้ย
โหลดนานนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เฮ้ย
มีคาราโอเกะด้วย
เฮ้ยคาราโอเกะ เฮ้ย โอ้โหภาษาจีน
อ่าแล้วกูเข้าไงเนี่ย
อุ้ย
อ๋อ
โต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 
เย็นสิ
โอ้
ของจริงของจริง
เออ ลิขสิทธิ์ปะเนี่ยลิขสิทธิ์เปล่าเฮ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เฮ้ยลีกลีกลีกลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลีกลีกลีกลบลบเลยเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ โอ้ย ผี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 ตกใจ
อะไรอ่ะเสีย
ผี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 เ
ตกใจตกใจ
เรา
ฮ้ยเราใครไปใครไปไหนใครไปไหน
ตกใจตกใจ
คืออะไร
แป๊บนึงแป๊บนึง
เราต้องเอากล่องมาอีกอันเหรอ
สวัสดี สวัสดีครับ อ่าฮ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 ่า
อ่ะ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 
อ่าฮะอ่าฮะ
ยังไง
อะไรต่อ
ไอ้เข้าไปต่อยหน้าแม่งดิ เน่ไปเลย บิ๊กบิ๊กกลับเข้าไปในนี้ดิบิ๊ก
หลังกระบัง
มีอะไรป่ะบิ๊ก
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
มีอะไรเปลี่ยนป่ะบิ๊ก
ไม่มี
ลิฟต์เปิดป่ะลิฟต์เปิดไหมอีกอันเนี่ย
เปิดอ๋อวางวางตรงนั้นที่เปิดตรงนี้
เปิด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  วาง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  วางไว้ครับจ้าวาง
อ้าวอุ้ยยาตกใจน่ากลัวอ้าว
อุ้ย
อ้าว
อ้าว อ้าว ลิฟต์เปิด
อ้าว
ลิฟต์เป็นไงมั่ง ไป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 เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
รอกูด้วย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 
อุ้ยอุ้ยโหโหเงาเงาอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
บิ๊ก
ตึบ
บิ๊กเห็นข้างหน้าไหมบิ๊กบิ๊กเห็นข้างหน้าไหมบิ๊ก
ไปไปเดินไป เดินไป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 
บิ๊ก บิ๊กเอาละกูไม่นำกูไม่นำเดี๋ยวมีจำสักเฮ้ยอย่าจับกู
เดินไป เดินไป
เอ้ย
กูกูไม่ไปแล้วเฮ้ยอ่า
มันมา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 
จีโต้มันดึงกูอะเฮ้ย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 กลับกลับทุกคนกลับกลับกลับวกกลับมาถอยทุกคนวิ่งถอยกลับมาถอยกลับมาเร็ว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 มันมาเร็วมันมาเร็วเฮ้ย
โอ้ย พี่ พี่พี่พี่กูด้วยพี่พี่พี่
แล้ว
เฮ้ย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 
เออ
โอ้
มันกลับไปเอามันกลับมาก่อน
โหเสร็จมา พี่เห็นว่าพี่เห็นว่ามันมีไอ้ฝั่งห้องฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วยพี่เห็นไหม
ใช่เหรอมีเหรอเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว กูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูไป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 
กูจะมานะกูจะไปนะกูจะไปนะ ไอ้บิ๊ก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 หลบไอ้บิ๊ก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 
มากูมากูมากูมาเอฟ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 ไอ้โต้เอฟโอ้ย
อุ้ย
ไปทีคนดีกว่าทีคนทีคนทีคนส่งไปทีคนดีกว่าไอ้บิ๊กไปบิ๊กไป
เอาซา
ทุกคนแอบหมดทุกคนแอบหมด รอดปะรอดปะ สุดยอดสุดยอด
สวย
เสร็จแล้ว
เราไปเราไปบิ๊กไปซ้ายหรือขวาบิ๊ก
ขวาขวาขวาพี่ขวาขวาทางถูก
กูไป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 เอ้ย
เราต้องหาช่องแต่เรามองไม่เห็นอะ
ได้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 เดี๋ยวล็อกขอไปดิขอไปล็อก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 ขอไป
ไม่มันต้อง ผีผี ตรงผีมันมีไฟใช่ไหม
ยังไง ซอกอยู่นี่ซอกอยู่นี่ซอกซอกอยู่ไหนซอกข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าซอกข้างหน้าซอกข้างหน้า
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่อีกนิดนึง
ซอกข้างหน้าซอกข้างหน้าซอกข้างหน้าอ้า รอบนี้แหละรอบนี้แหละรอบนี้พี่เปิดก่อนเลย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 
ยัง
รอแล้ว
พี่มาพี่มาพี่มา
ตัวก็มา
พี่หาซอกไม่เจอซอกอยู่ข้างหน้าเราซอกอยู่ข้างหน้าเราซอกอยู่ข้างหน้าเรากูเบี่ยงเขาแอบละอือ
ไอ้กาเนาะ
เฮ้ยพี่ พี่พี่มองให้พี่มองให้พี่มองให้
ได้ปะ ได้ปะ
ได้
โอ้ทางขวาทางขวาทางขวาเราต้องไปขวาเราต้องไปขวานี่
ได้ปะ ไป กูไปกูไปกูชิดซ้ายนะกูชิดซ้ายนะ
เฮ้ยไอ้โตมา
อุ้ยชิด
มึง
เราต้องไปขวาต่อไปต้องขวาต่อไปต้อง
มึงก็ทำไมไม่ไปขวาเรา เดี๋ยวเราไอ้ไอ้ไปแล้วไอ้ไอ้ไปแล้วไอ้ไอ้ไปแล้วไอ้นำไอ้นำไอ้นำ
ทีละคนทีละคนทีละคน
เอารอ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 
มามา
ไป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 กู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 
ว้าย
แล้วแบบกู
นี่อะไรอ่ะ อย่าบอกต้องไปทีละคนมันจะไม่หายใช่ไหมพื้นอ่ะ
ไม่แน่
ไม่หาย
ไม่หายไม่หายไม่หาย โอ้โหเรื่องเซียนเรื่องกระโดดนี่พี่เซียน
โอ้โห กล้องมันซูมอ่ะ
เรื่องกระโดดนี่พี่เซียนเรื่องกระโดดนี่พี่เซียนพี่บอกเลยไปละพี่ไปพี่เด้งพี่บอกเลยสไปเดอร์แมนอะสไปเดอร์
อืม ยูแมน
เรืออะไร
เอ้ย กูจับกู
บิ๊กมายังบิ๊ก
อือ อือ
ยอดบิ๊กยอด
ว้าว
เฮ้ยบิ๊กบิ๊กไอ้บิ๊ก
เฮ้ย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 
จะบิ๊กโดนอ่ะ
บิ๊กไม่โดนบิ๊กไม่โดน
เดี๋ยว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 
ตาที่
เฮ้ยเฮ้ย
บ๊ายบาย
ไปบิ๊กไปบิ๊กเราไปคันนี้ไปบิ๊กลำนี้ลำนี้
ใช่ใช่ใช่รอด้วยรอด้วย
หาทุกคนมาทุกคนมา
คุมคุม
พี่คุมข้างหน้าเองพี่เองพี่เอง
กลางเอง ถ่วงหลังหน่อยถ่วงหลังหน่อย
ถ่วงถ่วงไว้ถ่วงไว้ถ่วงไว้เอาละตามกัปตันสไปดี้มาในให้ดีๆไปไปไป
เหลือความสรุป
ดันดันทำงานกันหน่อยแต่อู้ดิอย่าอู้
ดัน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  มึงลงมาช่วยพวกกูก่อนสิ
เฮ้ย
เฮ้ยฮึบ
จมจม
ฮึบฮึบฮึบ
ขึ้นมาโอเคไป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 เราไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
ฮึบยัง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 ไม่ได้เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้
ได้เราไปได้เราไปได้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไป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 
นี่นี่ นี่น่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 สุดยอดสุดยอด
ไอ้แดงๆโดนได้ตายปะ
เฮ้ยสุดยอดโดนเอออาจจะตายระวัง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 หลบหลบหลบเซียนกูเซียนเฮ้ยเฮ้ยเรือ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 เฮ้ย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 ทางนู้นทางนู้นไป
เรียบร้อย
แดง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 
นู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นเราเราต้องมีสักคนไปถึง safe เฮ้ยระวังระวังระวังโดนหัวจำไว้จำไว้แดงๆอย่าโดนหัว ไปไปไปพุ่งพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปเฟรมไกลเออ
หน้าข้างหน้าเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้างหน้าเลย
แล้วหมาล่ะ
หมาหมาเอาเรือเราใหม่มาเลยหมา
เอาเอาไม่อะ
บิ๊กระวังบิ๊กระวังด้านหน้าบิ๊ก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบชุบชุบบิ๊กเราคือสองบูก้า
นี่นี่นี่ เดินทางนี้
อือฮือ
บิ๊กเราคือสองบูก้าบิ๊กเราไปทางนี้บิ๊กทางนี้ทางนี้เฮ้ยเฮ้ยหัวกู
เฮ้ ย
จุล
เฮ้ยบิ๊กเฮ้ย
พี่จะทางเดียวตายมากพี่
เฮ้ยไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กข้างหน้าระวังบิ๊กระวังหลบหลบหลบดีๆบิ๊กหลบอย่างเดียวบิ๊กหลบอย่างเดียวบิ๊กหลบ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 ไอ้แม่
เปลี่ยนจะได้ไหม เปลี่ยนเปลี่ยน
มามามาใกล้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 พี่ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วพี่ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วพี่คลอง
เออเออ
พี่คลองเรือมาคนเดียวพี่คลองเรือมาถึงคนเดียวมาถึงขนาดนี้ได้พี่โคตรเก่งพี่โคตรเก่งพี่บอกเลยพี่
มาคุมคุม ขวาหน่อย
สุดยอด
โคตรพี่โคตรโคตรโคตรเก่งเก่งเก่งจะจัด
เฮ้ย
มาแล้วโหมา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนพี่พี่ใกล้ safe แล้วทุกคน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 พี่มาแล้วพี่ผ่านแล้วทุกคนพี่ผ่านแล้วพี่ผ่านแล้ว
เอฟยังอ่ะ
ผ่านแล้ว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 เฮ้ย พี่มาถึงตรงนี้แล้วโอ้โห มีถังขยะตรงนี้ว่ะทุกคน มันมีถังขยะ
ถังขยะเรืองแสงค่ะด้วย
อย่าบอกนะว่า
ไปล็อกว่าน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 
อย่าบอกนะว่าอย่าบอก
ขยะซิ่ง
ล็อกว่าน
อย่าบอกนะโอ๊ยโอ๊ย
ไปเลย
พี่มาแล้วทุกคนดูพี่ทุกคนดูพี่ทุกคนดูพี่ดูพี่เป็นตัวอย่างทุกคนทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูเดี๋ยวดูเลยมาอย่างเซียนเอาว่ะดูดู
ว่า โดดไงพี่
อันนี้อะไรอ่ะ
มันโล่ง
เฮ้ยง่ายๆเดินไปเลยถ้ามันโล่งอ่ะ
ใกล้ๆมันมีกระพริบ
กลัวพี่กูกลัวกูกลัวกลัว
โตมึงกลัวแต่มึงจับกูมาข้างหน้าทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกับ
กลัวกูกลัว
ๆเฮ้ยไหลไหลพี่มันไหลพี่มันไหล
พื้นอย่างลื่นพื้นอย่างลื่นเฮ้ยปล่อยเอากูไปกำบังเฮ้ย
กัน กันด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ปล่อยกูไอหมาเฮ้ยวันนี้
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
รวมตัวช่วยกันรวมตัวช่วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ระวัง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 กระโดดกระโดด
มันมีให้กระโดดนะระวังนะ
โดด
กระโดดอ่ะ
มา
บิ๊ก บิ๊ก ดู
หมาหมาหมา
มากระโดดข้าม
โดด
เฮ้ยยกกระโ
ปึ๊บ
พี่
อุ้ยเสา
ดดอุ้ยสุดยอดจัดจัดเอาแล้วมาก็จังหวะนี้อืดเร็ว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 เจอจะกระโดดอุ้ย
พี่ พี่กูลุกไม่ขึ้น กูลุกไม่ขึ้น
อุ้ยตก
รอดมาได้ รอดมาถึงขนาดนี้รอดมาถึงขนาดนี้ยังไง
ไอ้ยผมถึงปลายเท้าแล้วผมตกอะครับผมจะตก
ยังไง ยังไงยังไง มามามาถึงขนาดนี้เอาละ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 กระโดดไปอีกทีหนึ่งเฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วรอบสุดท้ายมีผีโผล่มาแล้วกระโดดโอ้โหเรียบร้อย
มาจังหวะ จังหวะนี้